หนูฝากพี่ถือ
เปอร์แล้วหนูเอาไปวางไว้ไหนหรือเปล่า
พี่ตรงหนูไม่เล่นกล้องมันเอาไว้ทำงานหนูเป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยวสปอนเซอร์กล้องมาเข้าเลย น้องเมย์อยากได้กล้องใหม่พอดีนะครับเข้าได้นะครับ
ใช่อยากได้กล้องใหม่แต่กล้องเก่าก็ยังใช้งานได้อยู่
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
หนูฝากพี่ถือ พี่ตรงหนูไม่เล่นพี่แกล้งอะไรก็ได้อย่าทำกล้องหนูหายมันเอาไว้ทำงาน
ดูออนพี่ก่อน ออนพี่ก่อน
พี่ตรงค่ะกล้องหนูอยู่ไหนคะ
ฮะ
กล้องหนูอยู่ไหนคะ
เอาพี่จะรู้เหรอพี่
หนูเห็นแล้วนี่ไง โอ้โหแล้วแอบถ่ายไว้ด้วยเป็นยูทูบเบอร์ว่าสั้น วิถียูทูบเบอร์เหรอ
อยู่นี่ไง
เอาถ่ายก็เบี้ยวอีก
ก็ไม่ให้อันนี้มันนอน
ทุกคนไปฝากพี่ตรงถือกล้องแล้วพี่ตรงทำกล้องหาย
หนูไปไหนล่ะ
หนูฝากพี่ถือ
เปอร์แล้วหนูเอาไปวางไว้ไหนหรือเปล่า
พี่ตรงหนูไม่เล่นกล้องมันเอาไว้ทำงานหนูเป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยวสปอนเซอร์กล้องมาเข้าเลย น้องเมย์อยากได้กล้องใหม่พอดีนะครับเข้าได้นะครับ
ใช่อยากได้กล้องใหม่แต่กล้องเก่าก็ยังใช้งานได้อยู่
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
หนูฝากพี่ถือ